สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวนิวพามากินหวานอยู่ 4 แยกไฟแดงหล่มเก่าครับ มื้อนี้มากับบ่าวเลิมครับ มีเครื่องให้เลือกหลายครับ เลือกได้ตามเฮามักเลยครับ บ่าวนิวเคยเอามันจักหน่อยครับ อบใส่มันครับ ใส่ลูกจาก ใส่เฉาก๊วย ใส่ข้าวโพด ใส่เผือกครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับ วิธีการกินก็ง่ายๆ ครับ ควัดตอนขึ้นมาโคเลโคเล ให้น้ำแข็งแปจักหน่อยครับ แล้วก็โบมคำใหญ่ๆ ครับ แซ่บหลายครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้กินมาโดน ผู้ใดผ่านมาสีแลงก็อย่าลืมมาแวะกินขนมหวานรวมมิตรเจ้าเก่าเด้อครับ มื้อนี้บ่าวนิวก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมครับ